เออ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 เอา มา
อาทิที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากอาทิกับเขาเหลือเกิน
มึงอะ มึงจะเป็นคนตายแท้ กูชอบมึง
จะอะไรกัดไม่ขึ้น ว่าอีอยู่ไหน
My name ตลิดติดทิ้ง
อะไรนะ
มึงถามกูว่าอะไร
What is your name?
My name ตลิดติดทิ้ง
ชื่อน้องตะลิดปิดปิง
กูชื่อดำดงไอ้หมา
อายุ พอจะสโมกเออสปีก
อืมอืม
อย่าดูดูเออเออเออ
อืม
อ้าวอ้าว อย่ามาหาตีไม่ขึ้นเนี่ย เพราะว่าความเจ็บมันลงไข่ไม่ขึ้น อายุแข็ง อามีผัวยังไม่นางหน่อย ร้องเพลงเกี่ยวกับไมเคิลได้ไหมล่ะ
ลองได้
เป็นภาษาบ้านไมเคิล
ภาษาอังกฤษ
แมน
เมียนเมียนเอาลองค่ะ
โอ้ยโอ้ย อีนางเอ้ย มาพบ มาพบน้องๆมาทองงามไส้ วันนี้จะไป ละไหนกันเออ อ่ะลองต่อ
ไหนใคร บ้านกูมาอยู่แถวนี้โอ้ มาถามหาอะไร ไอ้นามา เออไอ้นาเมน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยมึงฟังรู้เรื่องเลยนี่ อะไรจ๊ะเฮ้ยมึงเล่นก็กูไงนุ่นเขาดูโทรศัพท์มึงอะเฮ้ย
แม่เขาถ่ายรูปเอง
แม่อัดลองถ่ายดีๆอะไรจักปั๊บ
แม่ถ่ายรูปเอา กูก็ตีหัวปอ
หมาหมามันเห่าหรือมันหอน
ปอ เยือง
ฮัลโหล อาดำดงหรือไอไม่ว่างจับเป้าให้ไอหน่อย
มึงมึง
อ้าวทำไมเป็นงั้น
นนไป
โอเค สี่สอง
อี
เออเด็กน้อยมันรู้ภาษา
เขาก็รู้ภาษาเลยไม่เหมือนมึงก็เคย
ทำไมอีกแก มึงดูดูนั่นน่ะมาสามรอยนั่ง ไม่สนใจใครเลย
เอามึงจีมึงจีลองจีเพื่อมึงจีหายกูหันไปหา
พี่ พี่อยากหอมเลยจักปับดำดง
อะไรจะมาหอมอะไรกูไอ้นี่
เอานิดเดียวเอง
ได้นับสามสองหนึ่งปุ๊บทีนี้ก็หอมกันเลย
โอเค
เป็นแฟนกัน
จริงไหม
จริง
มา
หนึ่งสอง
ว้า อ้าวมึงไม่มาเหรอ